ค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องนะคะ เข้าป่าค่ะสวยๆค่ะพี่น้องค่ะ มาหาเห็ดค่ะบ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ได้คนหลายแฮง มื้อนี้คนหลายค่ะ บ่รู้ว่า จะได้หรือบ่ได้ลองไปหาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ไปกันเลยจ้า นี่มาฮอดถึงป่าเห็ดแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ แต่บ่รู้ว่าเห็ดอยู่หม่องใดแน่นะคะ คนก็หลายหลายค่ะพี่น้อง ลบคนก็ว่าไหว เห็นจ้า เห็ดก่อแดงพี่น้อง งามๆจ้า มาบูปลานะคะ โอ้โอ้เอายากแท้เนาะ นี่เด้อดอกหนึ่งนี่อีกดอกหนึ่ง โอ้สดสดแดงแดงๆสีสดสดๆเลย โอ้ดอกแตก นี่อีกบ้างพุ่น นี่โอ้ข้างใน อึ๊บ นี่จ้า ว้าว มีอีกมีอีกจ้ะพี่น้อง หมู่เดียวกัน อึ๊บนี่ ลายดอกอยู่จ้า อ้าวเห็ดก่อแดงจ้ะพี่น้อง เห็ดก่อแดงโอ้ถึกฝนคือสิงามบ่ได้ดอกนี่ มีอีกดอกหนึ่ง ดอกเมื่อกี้ถึกฝนโอ้สีสวยๆเลยจ้าเห็ดก่อแดง ตอนนี้เฮากับยางได้มาครึ่งพูดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้แกงแล้วค่ะพี่น้อง ออกมาสวยๆค่ะ ออกมาจากบ้านสี่โมงกว่าจะห้าโมงค่ะพี่น้องหอดผู้หาโมงพอดีค่ะพี่น้องนะคะ เก็บเห็ดสองชั่วโมงสามชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะ แต่มื้อนี้คนหลายจักหน่อยค่ะ คนหลายจักหน่อยนะคะ มากับพ่อบ้านที่เก่าค่ะพี่น้อง พูนพ่อบ้านเป็นได้เท้าได้บ่
บ่บ่
เอาคือบ่ได้
ได้อยู่ได้ย่างอยู่อยู่นี่
<laughs> ได้ยางอะสันจ้าโอ้แม่ครับแม่ครับ